อันนี้คูบาลมีญาติโยมทั้งหลายขบคูบาลมีนี่เคยสร้างสมอบรมบุญกุศลร่วมกันมาหลายพบหลายฉาติหลายกลับหลายกันแต่ละพบแต่ละชาติอยู่น้ำกันกับเอือ้อเฟือ้อเกือ้อกูลกันโดยศีลโดยธรรมเพิ่นจะเอื่นว่าคู่บารมี ก็คือคู่สร้างคู่สมบม่มบุญกุศลบารมีทำร่วมกันมาที่เป็นแนวหันเบิดคตขันเท่าจิพิาจนาบางเอียกันัหนึ่งก็คูเวนคันคูเวดีบ่จะเมืนมันขัดเป็นอย่างมันจะเป็นคูเวนเพราะว่า มันมีเหตุคือบาปบางภพบ,บางชาติผัวเหตุบาปแก่เมียบางภพบ,บางชาติมาบันนี้กรรมตรหใหนห้ผลเมียก็เหตุบาปให้ผัวกับผัวอาจจะนอกใจกันอาจจะบอดตรงไปตรงมาต่อกัน ทะเละวีวาากันมาหลายพบหลายชาติอันนี้เพื่อนจะว่าคู่เวน้นอยูไซกะจองไปหากันพ่อไปหอดอยู่น้ำกันแล้วกะอยู่บ,บ่เป็นสุขเพราะบาปเป็นเหตุเห็นบ่อันนี้เรื่องเว้นได้นน่จะว่าหลวงปู่หมันเพิ่นมา เผยแผ่ประกรรฐานอยู่วัดบ้นบานกบอเฮ้าหลวงปูพ่พระธรรมติยานหลวงปู่วัชิวบนเพิ่นมาเทศตะระเถือเพิกก็ป๋าหลบปู่เนี่ยจะเป็นเด็กน้อยออกมาหน่ำพอใหญ่แม่ใหญ่ <c oughs> มาฟังเทศหลวงปู่หมันอยู่โบสถ์โบสถ์บ,บ้นบานกเก็บ่อเฮ้าเนี่ย ปูยังจำได้อยู่ว่าปูหมั่นประเทศเรเรื่องนั่งยักสินี่วะท่านเวลาพ่นไปเรียนหนังสือบัญญัติเรียนบาลีจนในประโยคเจ็ดพ่นได้ลงปูนเพราเลยอไเปเทศอยู่เรื่อยๆเวนย่อมไม่ระง,งับด้วยการจองเวรเวนย่อม ระงรับด้วยการไม่จองเวนอันนี้ว่าพื่นคูเวนเฮาจังเห็นในโลกเฮาบอว่าชาติใดภาษาใดก็ค่ายๆเดียวกันคือคือกันคันเม็นเหตุบาปต่อกันมากแล้วบอมือใดกับมือหนึ่งบอชาติใดกับชาติหนึ่งกรรมมันจัดสรรให้ เมื่อกรมอันเป็นบาปมันมีพลังมันก็ให้ผลทันทีเพราะฉะนั้นคนเหาเดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อนเพราะขาดศีลนั่นเองขาดธรรมนั่นเองนี่มันจะเป็นยังสั่นเพราะฉะนัน้นพระเจ้าก็เลยแสดงไห้พวกเหาเน้อขันสิ่งใดกระสางเกิดขึ้นในครอบครัวเหา อาจจะบทสมบายใจน้ำกันหรืออย่างต่างๆกระาออาภายให้ซึ่งกันและกันบทเป็นอย่างให้มันจบชาติเดียวนี่ซะอีอย่างเกิดขึ้นปรับในท,งทังเทบดีจบกันแค่นี้นะ เฮ้าบ่จองกรมจองเว้นบ่ผูกโกรธบ่พยาบาทอาฆาตต่อกันเละกันใส่หลักรรมตินีมันจังทีสงบลงมันจะสีจบลงขันสั้นพบใดชาติใดกระจองกรมจองเว้นกันอยงสีต่อไปเรื่อยๆบ่แล้วจากเถื่อเกิดพลใดชาติใดกับปรีเข้าหากันแล้วก็ทําลายกันล้างผ่านกันกายุจังสีแหละบด ถูกพบถูกชายก็ดิมันจบพระฉจนันสมเด็จพอพระสมมาสมุทธเจ้าจึงแสดงหลักปฏิบัติไว้เว้าวให้ฟังมันสัจฉก็คือเหตุบาตรจะเถื่อมันเป็นหนีเพิินวันนี้กรรมเมื่อมันมีพลังพอมันก็มาทวงหนี้เห็นบอ่ทวงหนี้เนี่นั่น อย่างครอบครัวบางครอบครัวพบก่อนชาติก่อนเมียเหตุแต่ผัวถูกใจเรื่องใดกระสังเมื่อมาเกิดในพบใหม่ชาติใหม่ที่เกิดอยู่ประเทศใดกระสังอยู่จังหวัดใดกระตาำบุญก็เคยสร้างร่วมกันมาบาปก็เคยสร้างร่วมกันมาเวลาบาปมันมีพลังบันก็ดูดเข้าหากัน เมื่อดูขัาอาการเป็นผัวเมียแล้วบนันเวลาบาปนี่กรรมมันปรากฏก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนในครอบครัวจังเี่นะ่ะชาติหนึ่งเมียเหตุใ้ผัวเดือดร้อนชาติไม่ผัวเหตุในเมียเดือดร้อนอยู่จังสี่บ่จบบ่สิ้นจักเถือ่อนอันนี้โทษไผ่บ่ไดโทษเราท่าสร้างไว้เอง พราจะัหนหลวงตาจัง่าคคนบางคนเป็นไห้มาหาหลวงตาหลวงตาว่าอย่าไห้ไห้เหตุอหยัางไม่ออกบางคนก็จมให้ผัวยุตนาหลวงตานั่นแหละไห้พ่อมเสียใจว่าผัวไปมีเมียมมาหน่อย เห็นบอกเยาว่าบุจากได้เลื่องมุนีหลวงตาก็เป็นนอไข่ๆเป็นเจ้าโคดจังสิละหลวงตาก็เลยว่ามันฟังเบาจังได้กันยังไ้หลวงตาเลยว่าฟังเด้อหลวงตากี่เบามันฟังกดแห่งกรรมขันี่เบาตามหลักตัวนี้ก็คือพบก่อนชาติก่อน แม่ออกมนาะนอกใจแล้วนอกใจผัวบุญก็ค่อยสั่งรวมกันมาเพราะฉะนั้นเมื่อมัดได้พบนี่ผัวก็เลยนอกใจแม่ออกแม่ออกเป็นผู้เหตุมาก,ก่อนโทษใครพ่อว่าชี้แจงไปฟังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว กะลงโตได้หยาดโยมไหมความถูกกะค่ายลงผู้เป็นแม่บ้านส่วนพอบ้านลงตากะเลยวา่าน้ำว่าเศร้าสลายเบิงนำตาแม่บ้านในวัดลูกกะมีคดคักไหลวัดเพราะเลว่า <c oughs> ผมก็รุ้ตนเขาอยู่ลงตาพันว่า หลวงตาเลยว่าขั้นว่าตามหลักธรรมบ่แมนรูตนลผ้าเขาลงนรกบ่แม,มนแนวดีได้เลยว่าจะหลวงตาว่าแม่ออกก็ถือว่าแย่งผัวเขาว่าฉันผู้ผู้ผ,ผู้ผู้หนึ่งหันว่าฉันแย่งเมียข้าเจ้าไปว่าแย่งผัวข้าเจ้าไปว่าฉันข้าเจ้าก็ตกนรกผิดกาเมสุมิชฌาจา์เนาะ กาเมสุมิสาจาราเวรมณีขอนิพิษว่าแต่ลงตาว่าว่าแมนรูดตนนั่เลยทำโทษผู้หญิงโดยตรงคันเท้านอกใจเขานะวันนอกใจเมียไปนอนน้ำเขาหลวงตากเรียกว่า,วาสิพ่อจี้แจงก็ขักหลุดเศร้าเบิดเลยยังว่าเห็นบ่าหผัวกระเศร้าไปหาอันเมตตากันเลิกสาวัฒน อายุน้ำกันต่อไปแล้วก็อภัยไงซึงกันและกันสาวแต่ลงตาว่าก็อยู่น้ากันมาคู่มือเนี่ยก็อยู่น้ากันสะดวกอยู่จังีจนะเพราะฉะนั้นกันเฮาจองกามจองเว้นกันมันก็จะเป็นโทษต่อไปอีกพบไม่กันนี่กรรมก็ตามทวงละไม่ต้องใส่หนีคำว่าใส่หนีมันก็บวบเพราะฉะนั้นวิธีใช้นี่กรรมนะอะไรเกิดขึ้นมา จบกันแค่นี้เด้อยุดกันแค่นี้เด้อเศรากันทอนนี่เด้อบ่จองกรรมจะเว่งกันดีกมันก็จะจบจังสินะแต่ว่าอันนี้คนโยมหมูนอบอแมนแนวหัน่นเป็นครูบาลมีจะว่าขึ้นหอดแม่บ้านก็เลยมาปฏิบัติธรรมมุทิสวงสลให้แม่บ้าน มันก็นเลยเกิดเมื่อวานบรรดอุนลงตาเรือว่าอุจสาลาวัสทำบุญสาหลวงตาก็เลยผนต่างตนให้ล้วระญาติโยมก็โม่กันอันนี้เบิ้งแล้วกะหลวงตาว่าคันเหตุจัจรีงมันเป็นบุญร่วมกันแม้จากไปแล้วก็ยังคิดถึงกันเพราะความดีพอจะนั่นเห้าควรเจตสางดีต่อกันก็แนได้กร่อสู่ความดีดอก ขันความดีนี่บอกว่าผูใ้ใดเห็ุขันพ่อเหตุด,ดีแม่เห,ดดหต,ตุหด,ดีลูกเต่าเหตุดีผัวเหตุด,ดีเมียเหตุด,ดีมันสิคือพอพอความดีนี่แหละความดีนี่มันดีขัเอิเลชเชอร์ชูชีวิตของคนเรานั้นให้สูงขึ้นเจริญขึ้นเบ้าหนตเลก็ดีว่านะ แม้ตายแล้วก็ค้นก็ขึ้นหอดเห็นบอกคืนหอดอีดีเลยที่ผัวกืนหอดเมียเมียกืนหอดผัวพอความดีขันประเทพบดีแล้กกุซวงพูน่ะกุซวง,วงแมนหมอมตักขันบุหันได้ตายจะไม่นั่นตาย อยากให้ตายบัตถ้าตายอีดีกูสวงว่าไม่เป็นดินสูงขึ้นทศยอดพูนหนักยังวายอีกอยู่แสดงว่าหนักแผ่นดินมากเนี่ยขันความสวนเนี่ยมันพอดีจากกันพระก็ตามแน่นก็สร้างไม่เชี่ก็สร้างพุะทธเจ้าบนตาแบบใครก็ตามทางโลกจะผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามอุปมาเหมือนกันกับไฟพระราชาจับไฟก็ร้อน ราชนีจับก็รอนบัดโลกเนี่ยนายกรัฐมนตรีทั่วโลกจับไฟก็รอนใครจับก็รอนพระจับก็รอนเนนจับก็รอนแม่จีจับก็รอนประชาชนใครจับก็รอนมันไม่ได้เลือกข้อนี้ฉันใดบาปผู้ใดใครก็ตามทำแล้วย่อมเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ มันจะตามล้างตามผ่านชีวิตบุคคลนั้นจนย่อยยับจนหมดพลังของมันมันจึงจะหยุดปานนั่นอีดีแต่แต่ส่วนบุญกุศลบารมีธรรมนั้นเสมือนมิตรที่แสนดีเป็นที่พึ่งของเราได้บุญนั่นขันว่าย่ำไม่ฟังอีกจ็นหน่อย ถ้าบุญเกิดเวลาใดในขณะใดก็ตามห้าเหลียวเบิงนาเนี่ยโอ้ยเป็นตะเบิงตะเบิงเบิงย่ำใดก็อิ่มใจย่ำนั่นเบิงย่ำใดก็บสบายใจย่ำนั่นเบิงย่ำใดก็ปลื้มใจย่ำนั่นขันเบาออกมาก,กม็ม้วนม้วนขันแม่บ้านเบาน้ำพอบ้านว่าเมียเบาน้ำผัวก,กับพอ่พอ กินเข่าเด้อพ่อเด้อขอยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพ่อมันหลดแสบแต่พ่อได้กินผุนนอนไม่ใ่เลี่ยงเนาะถามไม่ใช่เลี่ยงดีดอกเห็นมั้มันเป็นอีหลีไหนพัวว่าผมเมีกับแม่แม่เฮ็ดแล้วเลยบอแม่โอ้ยมันหลดหลอดอิ่มใจทั้งถูกฝ่ายเห็นบอกขันบุญเกิด แต่ขันบาปเกิดก็วายเดี๋ยวมึงหนาคือบูดแถบพนวะมึงต่ำมึงพริกก,ก,รก็อีโลโปเปกอีโลโปเปกส้อยหอมก็จักหน่อยจักใหญ่โปกปโปเปกโปเปกมาแล้วแล้วสะแตกสช้ยังวายอ,าอีกอยู่กูก็อิม่มแต่เพราะ้กูกิน่นผลพันธุเห็นบอกขันบาปเกิดมันเป็นแนวนันเจเจนาเพราะนั้นคู่บาลมีนอาศัยบุญกุศลจ,จัดสรรให้ ก็เลยอยู่นำกันหักกันแพ่งกันดูแลกกันจนหอดหมือตายตายแล้วก็ยังเพิ่มเติมเสริมบุญกุศลคุณงามความดีบารมีส่งให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจอันเปี่ยมล้นด้วยธรรมะนั่นเองเพราะฉะนั้นโลกของเฮาอยู่เย็นเป็นสุข เพราะบุญเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพะฉะนานมณีหลงตาปารุปนุโมทนามาก็เห็นสมกวรแก่เวลาด้วยอนุภาพบารมีคุณปฏิรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและประสงค์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเทรานุเทระกุบาจารย์ประสงค์องค์สามเณรเมจีแม่บรมพ่อพาม ที่ได้ศึกษาเราเรียนาพเพียนประพฤติปฏิบัติธรรม,มาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีที่เราได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาตลอดบำารุงบิดามารดาโดยเฉพาะถวายสังฆทานร่วมกันในวันนี้ เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิดสํารวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจเมื่อใจใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมผ่องใสแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าวถวายเป็นพระราชกุศลแด่ระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุละยะเดชมหาราช บรมมานาตบอพิษรราชการที่เก้าพร้อมด้วยบุรพะมหากษัตริย์เจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนไปแล้วน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิตพระบรมราชินีนาถในราชการที่เก้าพระบรมราชินีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวัชิราลงกรพระวัชรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระจินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุก พระองค์น้อมบุญนองกุศลถวายเดบุรพาจย์เจ้าพระเดราจรย์เจา้จา,จา,จาของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลนี่แก่บิดามารดาของใครของมันเนอจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามเนอก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกเห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมาบุตริปุญนกสนแก่ปู่ย่าตายายสามีพันยาบุตรธิดาลูกหลานครูปราอาจารย์ผู้มีปุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะแล้วก็ขอก็คือด็อกเตอร์นันทวันเอ,อื้อวงกูลที่ล่วงรับไปแล้วเป็นต้นจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป แล้วก็ขอให้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาสาธุการเหมือนกระตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่ง,งขึ้นไป ขอพระเทรานุเทระกุอาจารย์พระงร์องค์สามเณรแม่จีแม,ม,ม่ปรามพระพามญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป จเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขพระปฏิพา,านธนสานสมบัติธรรมสรานสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมก่ขอนคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสาเร็จจงพรันสําเร็จจงพรันสําเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนเนพ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมากผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกทันทุกคนตือน